ครับออกคมออกเจ็บซามูไรสีโอปอครับคู่ส่งท้ายแล้วนะครับขอบพระคุณอีกครั้งครับผู้มีพระคุณของเราครับไม่มีท่านก็แหมไม่มีความมันดูเดือดแบบนี้ส่งต่อไปยังแฟนหมัดแฟนมวยเหมือนกันนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ สมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดแล้วก็โอ้โหรอคอยกันมานานเหลือเกินครับรายการใหญ่มาแล้วครับนัดส่งท้ายปีสัปดาห์หน้านี้นะ
ใช่ครับก็ไปกันที่จังหวัดพะเยานะครับในรายการไทยไฟท์พะเยารอบชิงชนะเลิศปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับชิงถ้วยพระราชทานกันถึงห้ารุ่นด้วยกันครับ มีนักชกดาวดังขาโหดบวกกันมากมายครับโดยเฉพาะพี่แสนชัยน้องโอปตทไลออนวรศักดิ์เล็กเนี่ยไปกันหมดเลยครับไปติดตามกันได้ครับแบบสดๆครับติดขอบเวที สิบหกนาฬิกาประตูเปิดนะครับที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองครับจังหวัดพะเยาหรือว่าเปิดช่องแปดได้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป มาดูคู่นี้กันเลยครับคู่ที่เจ็ดของรายการครับซามูไรมุมดำนะครับขณะที่ช่อเพชรมุมขาวครับ ในรุ่นหกสิบสามกิโลกรัมครับโอ้โหเนี่ยหวดแข้งเข้าไปเต็มลำตัวแล้วครับ ซามูไรก็คุ้นหน้าคุ้นตาเราเป็นอย่างดีครับก็ต่อยที่ไทยไฟท์ลีกมาหลายไฟท์แล้วครับ ต่อยทั้ง มวยรอบอิซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพในปีที่ผ่านมาด้วยครับเอา ขยับออกแข้งเลยครับ ช่อเพชรนี่ใจเย็นครับในช่วงต้นเกม ซามูไรเนี่ยเชื่อว่า เดี๋ยวเครื่องติดเนี่ยได้บุกแน่นอนครับเอาเตะขาไป เดินเข้าไปแข้งแข้งขวาครับแม่วันนี้เน้นเน้นแข้งแล้วต่อยมาโอ้ล่วงเลยครับ โอ้ต่อยหมัดลอดกาดเข้าไปครับแม่ล่วงเลยครับยังงงอยู่ครับช่อเพชรโอ้ไหวไม่ไหวครับเจ็ดแล้วครับแปด โอ้ดูครับ ยังสู้อยู่ครับทางด้านช่อเพชรเดี๋ยวดูว่าชุดนี้นี่จะจบเลยหรือเปล่าครับเดินเข้าไปโอ้หมัดซ้าย ลำตัวมาครับชุดใหญ่ๆแล้วลนไปอีกหนึ่งนับ
โอ้ยปิดเกมหรือเปล่าครับหมัดซ้ายนี้ครับ เอาครับยังฮึบยังสู้ครับจากสีหน้าแววตา พร้อมลุยครับ แล้วดูครับ เดินเข้ามาฉลามได้กลิ่นคาวเลือด ตั้งใจจะปิดเกมเลยซามูไรซามูไร ถอดเล่มถอดดาบมาแล้วเสียบเข้าไปครับอืม เอา จบตรงนี้จบตรงนี้ที่เธอเลยหรือเปล่าครับยกแรก ยกแรกเท่านั้นลำตัวลำตัวจักรจี้ไหมแล้วก็ขึ้นหน้าขึ้นใบหน้าหมัดซามูไรลัวมาลัวมาเสียบเข้าไปมาชุดใหญ่ครับตอนนี้ครับซามูไรครับมาชุดใหญ่ครับประเคนให้โอ้ยเข้าเบรก
โดนเข้าไปเนี่ยชักจะเริ่มชินชาครับช่อเพชร รอดไม่รอดครับยกแรกเอาครับมีแข้งซ้ายขยับแล้วนะครับได้ออกบ้างโอ้ยแม่มาหมัดหมัด โอ้ซามูไรนี่โจมตีมาแบบเป็นชุดครับ ขยับเดินเอาครับบวกได้บวกแล้วบวกแล้วแม่ โอ้ช่อเพชรนี่ก็พยายามกัดฟันบวกเหมือนกันนะครับในช่วงปลายยกแรกแม่ดูครับ ยังยังอยู่ครับยังอยู่เริ่มจะมีสติแล้วแววตานี่กลับมาสู้แสงแล้วครับนี่ครับมีหมัดโต้คืนแข้งซ้ายไปโอ้แล้วหมัดนี่ครับ จบเลยครับแม่ไม่ไหวครับโอ้โหพยายามจะสู้แล้ว
ใช่ครับกุ้ยช่ายครับชื่นชมด้วยนะครับช่อเพชรพยายามจะสู้แล้วครับ โอ้โดนไปก่อนหน้านี้โดนนับไปด้วยพยายามกัดฟันพยายามจะสู้แล้วครับ แม่แต่จังหวะนี้จังหวะสุดท้ายคือเต็มเต็มจริงๆไงครับมาแล้วครับทองครับไม่หายไปไหนครับอยู่ที่ข้อมือพี่หมอแหละครับ คู่แรกลืมใส่ครับอ่าอยู่ในการดูแลของคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับอาการของช่อเพชรนะครับ โอ้คุณสุดยอดแล้วครับคุณพยายามจะสู้ ครับขึ้นเชือกคนนี้นี่ ซามูไรนะครับภาพช้าครับ ช็อตปิดช็อตสุดท้ายครับโดนตรงไหนครับ จังหวะขยับเข้าไปครับหมัดขวาเนี่ยครับโอ้โหจิ้มเข้าไปแล้วคออ่อนเลยครับ คอพับคออ่อนเลยนะครับแลกแข้งกันอยู่ดีๆครับแล้วโอ้โห <laughs> อ่าทะลุลอดกาดไปเลยครับหมัดของซามูไรครับ จะเอียงข้างหนีซะหน่อยครับแต่ว่าเห็นช่องพอดีเลยครับ อ่าแล้วพอเล็งได้ก็ยิงเต็มข้อเลยครับล่อเต็มหมัดนะครับ ดูจังหวะรัวแล้วก็ซ้ายนี้ครับ อ่าวันนี้ โดนไปหลายหมัดเหลือเกินครับ สองนับแล้วก็หนึ่งน็อกครับหมัดขวาครับล่วงครับ จังหวะสาดแข้งซ้ายไว้ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าโดนหมัดขวาครับ
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout Black Corner Samurai from นครศรีธรรมราช